สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีแบ็คขวานะครับที่น่าสนใจตัวหนึ่งนั่นเองครับ ก็จะมา present ให้ดูนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Nordi Mukiele นะประมาณนี้นะครับ น่าจะอ่านถูกนะ Mukiele อะไรประมาณนี้ครับ skill boost ของเขาก็คือในเรื่องของปฏิกิริยาครับ ย้ายมาจาก RB Leipzig นะ ย้ายมาที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับ อาจจะคู่แข่งกับฮาคิมี่นั่นเองนะฮะ คนนี้ครับ ท้าที่ถนัดของเขาคือ 3 แล้วก็ 5 ครับ พลังงานอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับ skill move 3 ดาวนั่นเองครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ speed ต้นอยู่ที่ 99 speed ปลายอยู่ที่ 98 ครับ การส่งลูกใกล้อยู่ที่ 99 ลูกไกลอยู่ที่ 102 ครับ vision 89 การเปิดบอลอยู่ที่ 103 curve 94 ครับ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 102 การควบคุมลูกบอลอยู่ที่ 103 ครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ 110 ครับ มาดูในเรื่องของเกมรับบ้างนะ การประกบตัวครับอยู่ที่ 104 tackle 106 การสไลด์บอลอยู่ที่ 102 ครับ มาดูเรื่องลูกกลางอากาศบ้างครับ การโหม่งอยู่ที่ 92 การกระโดด 108 ความแข็งแรงอยู่ที่ 100 ความก้าวร้าว 104 ครับ สูง 187 เซนติเมตรครับ ก็ถือว่าเป็น RB ที่สูงมากๆคนหนึ่งนั่นเองนะครับ เกมรุกกลางๆ เกมรับสูงครับอันนี้ชอบเลยนั่นเองครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเน้น tackle และก็พยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับ ก็คือ early crossing นั่นแหละ ลูกแบบ ลูกเปิดบอลที่เร็วๆ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูแผน 4-3 แล้วก็ 5-2-2-1 ที่ใช้ปัจจุบันนั่นเองครับ ดูว่ามุคิเล่นะครับจะเหมาะกับแผนไหนนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโอเคครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาลองแผนแรกก่อนเป็น 4-3-3 Holding นะครับ แผนที่คุ้นเคยสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ก็มาเจอดุย 89 นั่นเองครับ มาด้วยแผน 4-3-3 Holding เช่นกันนั่นเองครับอ่ะ เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนั่นเองครับ มาที่ สาระครับ แตะบอลยาวไปนิดนึงนะ มุคิเล่ครับ ดูซิว่า เทนอาโนกับมูคิเล่นะครับ ใครจะน่าใช้กว่ากันนะฮะ นะฮะ แตะบอลยาวไปหน่อยฮะ ไปแล้ว ติดนิดนึงฮะยังได้อยู่ครับ ไปถึงฝั่งเขาไหนยังได้อยู่ <laughs> ฝั่งเขาไหนยังได้อยู่ ไปครับ เฮ้ยได้ไหม ได้ไหม จังหวะนี้ได้ไหมเรียบร้อยครับผมโอเคบอลเข้าทางพอดีฮะเมื่อกี้ วาลาครับ ตัดบอลพลาดไปนิดนึงนะฮะก็บอลเข้าทางมูซาร่าเรียบร้อยไปครับ เรดี้ครับ ที่เฟอร์นันโด ตอเรสอ้าวมีการฟราวเกิดขึ้นนะฮะ เดบรอยของเราผิดอะไร ไงล่ะซาร่าอยู่นะ <laughs> คิดไม่ออกบอกซาร่าครับนะบอกแล้วคิดไม่ออกบอกซาร่าจริงๆ เอาอยู่ไหนนะบอลโอ้ ไปที่ตอเลสครับ ตอเลสครับวิดิต ชิปมาอย่างนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับเช็คครับเข้า2เช็คครับ คิเล่ครับก็ไม่ค่อยเติมนะจากที่เล่นๆมานะเดี๋ยวต้องไปสังเกตดูดีๆฮะ ไปแล้วฮะ เรียบร้อยครับผมโอเคขึ้นนำไป2-0แล้วนะครับจากโมซาร่าครับ ลูกนี้ก็ต้องล็อกเข้าไปยิงเองนะฮะเพราะว่า เดวานเข้ามาช้านิดนึงฮะ ก็ต้องลากเลื้อยเข้ามายิงเองครับ เรดี้ครับ เรดี้ เอ็มไป ตัวใหญ่ดีนะฮะ มุคิเล่ครับ ไปฮะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้แต่หมดเวลาละ เดี๋ยวไปลุ้นครึ่งหลังกันต่อดีกว่าครับโอเคอ่ะมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อฮะ เรดี้ครับ เข้ามาทางซ้ายให้ที่เจ้าคันเซโลครับคันเซโล จะเติมสูงเลยเหรอคันเซโลไปเองได้ด้วยอ้าวไปครับมุคิเล่ครับ พลาดไป1ดอกนะฮะอ้าวไม่ล้ำใช่ไหมไม่ล้ำฮะแต่ว่ายิงออก หลุดกรอบไปเยอะเลยนะ ไปที่มุคิเล่ครับ นะครับที่เควินเดบอย เริ่มเติมมาแล้วนะเริ่มเติมมาแล้วนะเริ่มชินนะฮะ ลองไปดูลูกคอสบอลขวางสนามอะไรของเขาก่อนนะฮะ โอ้ยโอ้ย เอ้า ได้อยู่ได้อยู่ฮะ เปิดบอลไม่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวก็ยังเป็นแอสซิสต์อยู่นะฮะ แหมเลวานครับโอ้แล้วลอดดากไปด้วยนะ ลอดดากเลวานครับ ไม่ใช่สิ วาราน เลวานยิงลอดดากวาราน <laughs> สองคนนี้เคยใช้ร่วมกันแล้วงงตลอดเลยนะชื่อคล้ายๆกันนะ เลวานวาราน ที่โรดิโก้เอาไม่ใช่แล้วเสื้อเขียวคนละคนนะครับผม <laughs> นะฮะที่เควินเดบรอยครับ ไม่ถึงฮะ เอา แซมบรต้าครับมาให้ที่เรียวานครับ ไร้คืนมาที่โมซาร่าครับไปฮะ ไปที่โอ้โห คันเซโลครับ ขวางไว้ไม่ให้ไปได้นะ เดบรอยก็ไม่ได้วิ่งมากนะครับมูคิเล่ครับเนี่ยครับ แต่ก็เหลืองเหมือนกันนะ ก็เหลืองหลายคนแหละก็เป็นเรื่องปกติมั้ง ไปฮะ อึ๊บโอ้โห กว่าจะเบียดเอ้า จ่ายบอลก็จ่ายไม่ได้เอ้าโอ้ยเอาครับ รู้สึกว่ากระตุกเล็กๆกันไปทั้งคู่เลยนะทั้งสองฝั่งฮะ อ่ะต่อเวลา1 นาทีครับ มาดูซิว่ามูคิเล่จะอยู่ตรงไหนนะใน การที่เรา โดนลูก corner นะฮะเบอร์เขาเบอร์25ป่ะ อยู่รอบนอกนะอยู่รอบนอกนะ อยู่รอบนอกนั่นเองครับ น่าจะเบอร์25นะเมื่อกี้นี้ นะครับ คนนี้ครับ อยู่รอบนอกเลยฮะอยู่รอบนอกนะฮะโอเคอ่ะก็ถือว่าจบเกมไปนั่นเองครับ โอเคครับอ่ะเกมที่2นะครับมาเจอเยสเซอร์ครับเยสเซอร์ 4-2 4-4-2 ฮะ ลิเวอร์พูลก็มาด้วย 4-3-3 Holding ครับก็มาดูมูคิเล่ครับ ดูว่า ฝีเท้าของเขาจะประมาณไหนนะทำไมถึงได้มา PSG นะครับปารีสนั่นเองนะฮะ ดูอ๋อโอ้โห นึกว่าจะแทงทะลุช่อง ชวับอ้าว แม่มาชิวส์ครับ ไปที่เอโต้ครับเอโต้2 ทีเกือบหลุดแล้วเหมือนกัน เอ้าจ่ายบอลไม่ดีด้วยครับ อีก2 ที ทีที่3เป็นจะเป็นอะไรเอาดร.แรดฟอร์ดมายกมือยกไม้ทำอะไรครับโอ้โห โอ้ยมาประจำการตั้งนานนะครับซาร่าเพิ่งจะ มีโอกาสได้เปิดบอลนะเมื่อกี้ มาฮะโอ้โหหลุด2ครับ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ1-3ครับหลุดครับ หลุดปะ หลุดปะเฮ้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 โอ้โหยิงเสาแรกเลยนะโอ้ยจีเจทำด้วยอะไรครับแรดฟอร์ดครับ ที่โล่งๆไม่ยิงนะ เรียบร้อยเลยโอเคครับอ่ะเกมที่3แล้วกันนะฮะเพราะว่าเกมที่2เมื่อกี้เล่นไปแป๊บเดียวนะฮะเอาใหม่ครับเป็น 4-3-3 Holding นั่นอีกนะฮะ ก็ให้สังเกตมูคิเล่ครับ ก็มาเจอปาโนต 4-3 Holding เช่นกันนั่นเองนะครับมา เล่นในบ้านเหมือนเดิมฮะ ผู้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับ โอเคเลยครับไหลคืนเข้าตรงกลางฮะ <laughs> เกือบโดนดักบอลได้เหมือนกันนะ ไปฮะ ยังได้อยู่ <laughs> ประมาณนี้ไหมประมาณนี้นะ มีคนหม่งไหมมีโอ้ยสวยด้วยครับใครอะใครหม่งไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย ล้ำหน้าเฉยโอ้โหเพิ่งเคยเจอนะเนี่ย โอ้โหโอ้แล้วแบบเส้นเดียวกันด้วยนะ เฮ้ย เบอร์ไปเปล่า กรรมการก็โหดเกิน ล้ำหน้า มันเส้นเดียวกันเลยไม่ใช่หรอ โอเคอ่ะไปครับเป็นลูกทุ่มนั่นเองฮะ ทุ่มมาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับเอา ไปฮะ โอ้โหตัวเบียดแบบเอายังได้อยู่ เรียบร้อยไม่เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ยนึกว่าจะได้แล้วนะปีเตอร์เช็คครับแหม ซองไม่แตกซองไม่แตก ซองรั่วนิดหน่อย ไปครับซาบอต้าครับเนี่ยเก็บบังมา ได้ครับ ที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดคืนมาให้กุลิตฮะคนละกุลิตแล้ว ดูเสื้อก่อน ไปที่โฮโนรัสโฮโนรัส ป้าไปครับ โอ้ยอ้าว <laughs> โอ้เล่นยากนะวันนี้ นี่เล่นยากเหมือนกันฮะต่อบอลไม่ค่อยดีเดี๋ยวอาจจะต้องรี เครื่องนิดหน่อยฮะ ไปฮะ ไปครับจังหวะนี้ไปฮะ วาลานก็วาลานครับ กุลิตขอทีนึงขอทีนึงอ๋อ เสร็จซาร่าครับ แหมลูกนี้กะจะบรรจง ปั่นโค้งๆเลยนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ฮะ โดนปั่นออกไปได้ครับโอ้เช็คก็เหนียวเหมือนกันนะ เราใช้ก็รู้สึกว่าปีเตอร์เช็คก็เหนียวพอสมควรนะ ยังไม่เคยลองใช้นะจ๊ะครับ คิดว่าอาจจะ สมคำร่ำลือแหละนะน่าจะเหนียวเหมือนกันนะฮะเป็นลูก corner ครับของปาโนดครับ อ้าวได้โมงด้วยครับ จนล้มฮะโอเคเดี๋ยวไปลุ้นครึ่งหลังกันต่ออีกทีหนึ่งฮะ โอเคครับเริ่มครึ่งหลังฮะ เควินเดบรอย เดียวบานครับโอ้โห ล้มแล้วยัง ลุกต่อได้ครับ ไปที่ โฮโนรัสดึงบอลมาอย่างนี้ยิงมาโอ้โห super save ของปีเตอร์เช็คไปฮะ มูคิเล่เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยน่าจะหยุดแน่ๆเข้าไปข้างในแล้วเมื่อกี้ มาคัสแรดฟอร์ดแม่ตัดบอลไม่ได้ฮะ ยังไงฮะได้ยิงไหมได้ยิงด้วยโอ้โห สวยฮะ มีการเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะจังหวะนี้ครับแม่ ตอนเลสดึงบอลดีนะฮะเมื่อกี้นี้เปลี่ยนใครไปไม่รู้นะ เอาซามาแทนฮะไม่รู้แทนใครน่าจะเป็นแทนโมโนรัสนะฮะ มูคิเล่ครับมูคิเล่โอ้โหเข้ามาเป็นก้าดับเครื่องชนจริงๆครับ นะฮะมูคิเล่ครับให้โฟกัสที่ <laughs> RB ของเรานะ เดิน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  เดิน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  ซามบอต้าไม่ผ่านเว้ย <laughs> เอาละครับจังหวะนี้เป็นจังหวะโต้กลับครับสุดสวยครับแหมไม่ได้นะ มูคิเล่โอ้โหเอาอยู่นะหมายถึงว่าเขาแบบ ไม่ขึ้นไปเติมสักเท่าไหร่ฮะ ไปฮะ ลูกนี้แหมจ่ายบอลโอ้ยอ่ะ ยังได้อยู่ฮะ กุลิตเหนื่อยแล้วเฮนโดเตรียมจ่อครับจ่อเข้ามา นี่ครับตัวใหญ่นะ เปิดมาได้ครับลูกนี้เกือบไปเหมือนกันฮะ81อ่ะพอมีเวลาครับ โอ้โห จ่ายบอลไม่ดีฮะ กุลิตนี่แดงเลยนะ อิสมาเอลซา จ้าหมุนไป87แล้วโอ้ไข่ล้มเนี่ย ไปฮะไม่ถึงแน่ๆเลยไม่ถึงจริงด้วยฮะ น่าจะเสมอไปนะฮะโอเค ครับอ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น 5-2-2-1 แล้วนั่นเองนะฮะ ก็เป็นแผนปัจจุบันนี้นะครับที่ใช้งานนั่นเองนะครับ มาเจอนิกกี้ครับนิกกี้ 442 ฮะ 442 เป็น holding นะหมายถึง CDM 2 ตัวตรงกลางนั่นเองครับ ไปครับ ดูซิถ้าเป็น RWB อ่ะ RBW สิ มีเติมนะมีเติมนะจังหวะนี้นะครับ มีเติมเหมือนกันนะโอ้โห นี่เหรอพยายามเตะบอล ขวางสนามก่อนงี้เหรอ <laughs> โอ้ย อย่างเบาเลยอ่ะ วิ่งกลับมาทันไหมฮะทันไหม ทันอยู่นะวิ่งกลับมาอยู่นะ ดีครับ ทุ่มมาที่เควินเดอะบอยครับเดอะบอย ไหลมาที่โมซาลาครับ ไปฮะ ไปครับเดี๋ยวมาอ้าวแล้วใครจะหม่งวะเนี่ย โอเคอ่ะอ้าวโอ้ย โอ้ยไม่ได้โหม่งเฉยอะเดอะบอย เอาแล้วเป็นออกด้วย โหม่งไม่ได้ไม่พอแถมเป็นลูก ตั้งเตะจากผู้รักษาประตูอีก รูเบน ดิอาร์ครับ ซอนครับ รอยคีนมาที่คาร์ลอสโซเรอร์ครับ ไร ที่เฟรสครับ ไหลมาเบาๆครับลูกนี้เล่นสั้นกันดีฮะ ไปฮะ ไปแล้วครับดิอาร์ตครับจังหวะนี้โอ้โหชนกันนิดหน่อยฮะ ด็อกเตอร์แรดฟอร์ดวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับโอเคโอ้โหหม่งเบาไปนะหม่งเบาไปนะ แต่ก็ยังได้อยู่ครับยังได้ประตูอยู่ฮะลูกนี้ มาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ฮะ เอโต้ครับชิปมาให้โรเบโตคาร์ลอสครับมูคิเล่ครับ มาไม่ทันหรือเปล่า ตั้งป้อมมาเรียบร้อยโอเค <laughs> ลูกนี้ไม่มีการเข้าไป tackle บอลอะไรเลยนะฮะลูกนี้ก็เรียบร้อยไปฮะ ไปอยู่ฝั่งคาร์ลอสเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้นี้2ตัว3ตัว หลุดตำแหน่งฮะ คุณ มูคิเล่กำลังจะ อ้าวลูกนี้สวยฮะ เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยอ่ะ ชนอ่ะ ชนอีกแล้ว โอ้หมดเวลาก่อน <laughs> กำลังจะกราดยิงแล้วเมื่อกี้แหมเสียดายมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อฮะ มาที่เฟรดครับ โรเบโตคาร์ลอส ไร มาครับ ตัดบอลได้ครับ ขึ้นเข้ากลางก่อนดีกว่าฮะ ค่อยๆเอ้าเฮ้ยโอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดอะบอย อ่ะ ไปฮะจังหวะนี้ หลุดไหมหลุดไหม หลุดไหมซาร่า มาได้ไหมไม่ทันนะแพนฟอร์ดโอ้ วันนี้ไม่ใช่วันของลิเวอร์พูลเลยฮะแต่เมื่อคืนชนะนะเมื่อคืนชนะนะ 2-1 อยู่นะ คิเล่แม่ช้าไปหน่อยฮะ อยู่ตำแหน่ง ไม่ค่อยเติมนะแต่ว่าก็มีความช้าครับ ถ้าเทียบกับ อาโนครับถ้าเทียบกับอาโนเนี่ยเขามีความช้าเห็นได้ชัดเลยนะฮะ <laughs> จ่ายบอลแปลกๆว่ะวันนี้ นะครับ แหมไม่ผ่านมาคุณยอด <laughs> เลวานจะไปหลุด3อย่างนั้นไม่ใช่นะมันไม่ใช่แนวนะครับผม เฮ้ย วันนี้เป็นไรวะเนี่ย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยอ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยยิงทิ้งยิงขว้าง ต่อบอลก็ไม่ค่อยติดนะวันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเน็ตแหละฮะจะเกี่ยวกับเน็ต มันดูแบบการประติดประต่อของบอลไม่ดีเท่าไหร่นะนี่ขนาดดีเกมไปแล้วนะ จะอยู่ในช่วงเซิร์ฟเวอร์กำลัง ปรับปรุง ระหว่างนี้ด้วยนะเราก็ไปฝืนเล่นด้วย นะฮะ ไม่ทันนะไม่น่าจะทันนะ <laughs> โอ้ยต่อบอลอะไรไม่รู้ ไป โอเคครับ โอเคครับเกมสุดท้ายครับมาเจอกับ ลิเวอร์พูลครับมาด้วย 5-2-2-1 นั่นเองนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะไม่จะเป็น ซีปูนะครับซีพู 4-4-1-1 นั่นเองครับหัวหอกเขาเป็น เรา ลูกากูแล้วก็คันโตน่านั่นครับอ่ะเล่นในบ้านเหมือนเดิมครับ มาที่มูคิเล่ครับ มีความโดดเด่นคือความสูงใหญ่ของเขาครับมูคิเล่ดูลูกคอสบอลของเขาดิไหวไหมไม่ไหวนะฮะ <laughs> เลยไปหน่อยครับ ไปฮะ ที่รุดกุลิตครับ โดนชนล้มไปนิดนึง ได้ไหมได้อยู่นะ ไปอีกทีนึงฮะโอ้โห ถือว่ามาให้ที่แรดฟอร์ดนี่ครับ ยิงอ้าวปิดครับ เป็นลูก corner ฮะ เป็นตรงนี้แล้วกันนะ เบียดเบียดเอาแล้วกันครับกุลิตครับไม่ถึงฮะ โอ้โหมันดีนี่ครับ มันดีนี่ออกครับ คาซิยะครับไหลมาที่ กาเวนสเปก จูเลียนบัน ชาลาเบีย ไปได้ไหมได้อยู่ แรดต้องช่วยกันฮะต้องช่วยไล่บอลกันฮะกุลิตไปครับ ได้ไหมได้อยู่ถ้าไม่โดนบล็อกก่อน <laughs> ไม่รู้เป็นลูกได้ครับได้ โอ้แต่เขาสูงมากเลยนะ กองหลังเขาแต่ละตัวนี่สูงเหมือนกันนะ ครับโอ้เสร็จฟันได้จนได้ฮะ เลือกหยอดไปตรงนี้ฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมูคิเล่หรือเปล่านะครับที่เป็นคนคอสบอลจาก ลูก corner นะฮะ ต้องไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่ง แต่ถือว่าเปิดได้สวยครับ มอลดินี่ครับมอลดินี่ เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยฮะ เขี่ยวไปก่อนครับ นาทีที่42ฮะ ไปอย่างนี้ครับเลวานครับถึงก่อนถ้าปิดถึงก่อน เรียบร้อยไหม <laughs> มีแบบ มีง้างด้วยนะ <laughs> จึ๊ดโอ้โหมีเล็งด้วยนะโอ้ กว่าจะยิงได้นะฮะ ไปฮะ ควีนบัส โอเคเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ มา ครึ่งหลังครับเซพูเป็น ซีพูนะซีพูนะเป็นฝ่ายเคลียร์บอลครับ คาร์ลอสอัลเบโตครับเปิดมาอย่างนี้สวยครับแต่ว่ามันดินี่ครับ ตัดบอลได้ก่อนอ้าว ไปแล้วครับจังหวะนี้ มาคัสแรดฟอร์ด โอ้โห เอ้ยเก้เหรอนึกว่ากุลิตเนี่ยหัวฟูเหมือนกัน ซาลาเบีย แข่งตัวนะครับลูกากูครับแม่ติดครับ ไปครับ ปีกเลวาน ลูกนี้โอ้โห จิ้มมาอย่างนี้ครับไม่เสร็จครับเดี๋ยวบอยไม่เสร็จฮะ น่าจะประมาณนี้นะกุลิตแล้วกันนะครับ ไม่ได้ครับ เอเก้ครับเอเก้ ชวบแมบไขวะเนี่ยคาร์ลอสอัลเบโตนี่เอง ขันตัวนะครับไหลมาอย่างนี้สวยครับมันดินี่ตัดบอลได้ครับ โฉบมาไม่ถึงอีกแล้วเหมือนกันครับแม่จ่ายบอลยาวไม่ค่อยดีเลยครับลิเวอร์พูล วันนี้เราจะเล่นแบบจ่ายบอลยาวยากนะ โดนตัดได้ตลอดครับ นาทีที่79ครับยังมี เวลาครับ แต่แรดฟอร์ดทำอะไรครับ โอ้โหแล้วเราก็ฟาวอีก แรดฟอร์ดแบบว่าเหนื่อยแล้วนะ ไปที่คันโตนาครับคันโตนา พลาดครับ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายครับของลิเวอร์พูลนะครับในการโต้กลับนะครับ แล้วไป <laughs> ไปชนกันทำไมเนี่ยก็อยู่เฉยๆเนี่ย โอเคครับก็จบไปแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับมูคิเล่นะครับก็มีความสูงที่โดดเด่นมากนะครับคือเป็น RB ที่มีความสูงมากๆเลยนะครับสามารถที่จะเล่นเกมกลางอากาศได้นะแต่ว่าใน 4-5 เกมที่ผ่านมาไม่มีใครที่แบบเล่นลูก cross ball เล่นลูกเปิดโหม่งมาทำให้มูคิเล่ในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นลูกเลียดนะลูกที่แบบว่าโต้กลับมากกว่านะครับมูคิเล่ก็จะมีในเรื่องของ speed ที่มีความล่าช้าการกลับตัวช้าไปนิดนึงนะครับบางทีบางจังหวะเนี่ย วิ่งตามไม่ทันนะฮะบางทีก็จะต้องให้ CB เข้ามาช้อนนั่นเองครับแต่ในส่วนของความหนานะครับความแข็งนะครับของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของการ crossing ball นะก็ถือว่ามูคิเล่ก็ทำได้ ระดับปกติแล้วกันนะไม่มีอะไรที่แบบน่าหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับคือการเปิดบอลของเขาที่มีในเรื่องของการ crossing ball early crossing ball อะไรพวกนี้ ยังทำได้แบบแปลกๆอยู่นะยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อย เจอจังหวะที่ใช่สักเท่าไหร่นะส่วนหนึ่งคืออาจจะไม่ค่อยให้เขาได้เปิดบอลสักเท่าไหร่ทำให้โอกาสในการเปิดบอลสวยๆมันค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจมูคิเล่นะครับแล้วก็ที่จะได้ตัว overall 99 นะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับในงบที่แบบไม่แพงมากนะครับแล้วก็ได้ overall ทีมที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ